Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
Rakball เดิมพันเกมกีฬาที่ RB88 รับโบนัสเต็ม 38%สมาชิกใหม่อย่ารอช้าโทรฟรี RB88
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยกับรายการ Rakball Live ผมวันนี้วันศุกร์ที่ 2 พฤศจิกายน
ครับ
นะครับผมก็เป็นเดือนที่ใกล้จะหมดสิ้นเดือน
ครับ
ให้สิ้นปีแล้วนะเดือน
ครับผม
11 แล้วเหลืออีก1เดือนเท่านั้นก็ปีใหม่
ครับผม
ก็จะมาแล้วนะครับผมอ่ะ
ก็สุขสมหวังกันไปสำหรับเมื่อคืนเมื่อวาน
วันนี้อยู่ ใช่ นะ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมครับป๊อกกี้ครับผม
ต้นเมืองแคนครับ
ครับผมอ่ะวันนี้เรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลก่อนดีกว่านะครับผมก็เริ่มของฟุตบอลบ้านเราดีกว่านะครับผมนะในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
การแข่งขันฟุตซอลโลกนั่นเองนะครับผมดีรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราแข่งเราเป็นเจ้าภาพ
ครับรู้ครับ
รู้แล้วนะ <laughs> เราอยู่กลุ่ม A นะครับผมวันนัดแรกผมก็ประเดิมชัยอย่างสวยงามเลยครับผมก็พบกับทางของคอสตาริกานะครับผมก็ทีมชาติไทยวันนี้แฟนบอลก็ดูแน่นขนาดเหมือนกันนะคนเยอะนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ทีมชาติไทยผมก็สามารถเอาชนะทางด้านของคอสตาริกาไป3-1เลยนะครับผม3ลูกของทีมชาติไทยก็ได้จากทางด้านของเกียรติยศนะผม
ครับ ครับ
เฉลมเขตนะครับผมแล้วก็สราวุธเถื่อนกลางนะผมแล้วก็อีกลูกหนึ่งครับจากธีรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับผมไทยก็สามารถประเดิม
ครับ
เอาชนะไปได้3-1ด้วยกันนะครับผมถือว่า
ครับ
เก่งมากนะสำหรับทีมชาติไทยนะครับผมส่วนคู่อื่นนะครับผมในสายเดียวกับเรานะผมก็เป็นทางของยูเครนก็เสมอกับทางด้านของปารากวัยไป3-3นะครับผมแล้วก็ในกลุ่ม
ครับผม
C นะครับผมก็เป็นทางของบราซิลเอาชนะญี่ปุ่นไป4-1นะครับผมในฐานะที่เป็นแชมป์เก่าด้วย
ครับ
นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะผมก็เป็นลิเบียผมก็แพ้ทางด้านของโปรตุเกสไป1-5นะครับอันนี้คือผลฟุตบอลฟุตซอลโลกนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีอีกครับเป็นผลกาโชซีอาร์เมื่อวานนะครับมีเตะด้วยกัน1คู่นะผมก็เป็นทางด้านของเจนัวนะผมก็แพ้ทางด้านของฟิออเรนติน่าไป0-1นะครับ แล้วก็มีผลฟุตบอลโคปาเดเลนะผมเมื่อวานนี้ครับก็เอาคู่สำคัญนะครับผมก็มีทางด้านของราคอรุญญาครับเสมอกับทางด้านของมายอร์กาไป1-1นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของเกตาเฟ่ครับเมื่อวานนี้ออกไปเยือนนะครับผมทีมบอลฟาราดิก้าผมก็เอาชนะไปได้4-0 นะครับแล้วก็มีเซบีย่าผมเอาชนะเอสปันยอลไป3-1นะครับ
คู่สำคัญสำคัญ ครับผม ครับผม
แล้วก็มีทางด้านของเอบีบาร์นะผมก็แพ้ก็เสมอกันทางของแอตเลติกบิลเบาไป0-0นะครับผม
ครับผม
ส่วนคู่อื่นก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ Rakball.net นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามาเริ่มที่ข่าวของเรากันเลยนะครับ
ครับ
ไหนๆก็พรุ่งนี้แล้วนะครับแมนยูกับ อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
จะได้เจอกันแล้วนะพรุ่งนี้นะครับผมก็เป็นศึกที่
ครับผม
ทุกคนรอคอยอีกเหมือนกันนะผมก็มาอัปเดตข่าวเรื่องการเจ็บของนักเตะกันบ้างก่อนของอาร์เซนอลนะครับผมก็ล่าสุดนะก็ออกมาประกาศอีกแล้วนะครับว่าทางด้านของอาร์เซนอลก็จะไม่มีทางด้านของเจวินโยนะครับผมเป็นเวลา3 อาทิตย์ 3 สัปดาห์ด้วยกันนะผมก็ขาดตัวลูกไปนะครับ1คนก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่นัดที่เฉือนชนะเอาเฉือนชนะควีนพาร์คไปนะครับผม 1-0ผมก็ทำให้เจ้าตัวนั้นเจ็บนะครับผมก็ไม่มีสิทธิ์ลงในเกมที่จะพบกับแมนยูในวันเสาร์นี้นะครับผมอย่างเงี้ยอาร์เซนอลก็ถือว่าขาดอะไรไปนะผมก็3
ครับผม ครับผม
สัปดาห์ด้วยกันพอจะฟื้นกลับมาทีก็นะ เดือนนึงอ่ะตีซัก
ครับ
นะ <laughs> แล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมก็มาทางด้านนี้เลยครับก็เป็นทางด้านของ Ipswich Town นะครับผมก็ในทีมดิวิชั่น1นะเดอะแชมเปี้ยนชิพนะผมก็ประกาศแต่งตั้ง
ครับผม
แม็กคาร์ตี้นะผมคงจำกันได้ครับอดีตกุนซือวูฟนะตาผมคุมทัพนะด้วยสัญญายาว3
มันคือวูฟแฮมตัน
ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมผลงานเขาถือว่าโอเคนะเขาเคยคุมทั้งซันเดอร์แลนด์มาเอ่ยทั้งวูฟเอ่ยผมแล้วก็ทีมชาติไอร์แลนด์ด้วยนะครับผมก็ปัจจุบันนี้ก็ มาหันมาคุมทีมอิสวิททาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวประทานโทษแป๊บนึง
ครับผม
ไม่สบาย
ครับ
เจ็บคอครับ <laughs> มาที่ทางด้านของกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นบ้างนะ <laughs> นะผมก็มาที่ <coughs> มาที่ด้านแบล็คเบิร์นนะครับ
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็หากุนซือคนใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเพราะว่าเลนแหนมนำปฏิเสธไปแล้วผมก็กุนซือคนใหม่นะผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเด็กเก่าของกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นนั่นเองนะครับผมก็คือทั้งของแฮนนินเบิร์กนั่นเองผมก็เป็นทั้งอดีต
เจอแล้ว ครับ
เด็กเก่าของแบล็คเบิร์นแล้วก็อดีตของเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมก็มาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับ
ครับผม
ทางด้านของแบล็คเบิร์นก็ประกาศแต่งตั้งแถลงแต่งตั้งผ่านเว็บไซต์ของแบล็คเบิร์นนะเป็นที่เรียบร้อยว่า
ครับผม
มาขึ้นแท่นเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะผมในการคุมทัพแบล็คเบิร์นกลับไปสู่
แฮนนิงเบิร์ก
พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง
ครับผม
ผมจะขอเอาข่าวคุณว่าคุณต้น
ครับผมนะครับเป็นข่าวของนี่เลยสิงห์บลูเชลซีนะครับก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะหาตัวผู้กระทำการ
ครับ
ทำท่าลิงใส่
อุรังอุตัง คิงคองประมาณนี้
แดนนี่เวลเบกในเกมที่เชลซีเปิดบ้านพลิกเอาชนะ
เหมือนแบบ
แมนยู
ในแคปิตอลวันครับ
ครับผม
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูกันต่อไปนะครับบอกว่าดำเนินการแล้วแหละ ก็ครั้งหนึ่งก็มีผู้ตัดสิน ก็เคย เหมือน ต่างชาติเขาพิถีพิถันมากเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่เรื่องนี้เรื่องเหยียดสีผิวนี่
ครับผม
ไม่ได้เลยนะ
ครับ
เพราะว่า
ก็ดำเนินโทษร้ายแรงอย่างแน่นอนสำหรับแฟนบอลคนนี้นะครับ
เชลซีออกมายืนยันแล้วว่าจะตามล่าหัวมาให้ได้
<laughs> ครับผม
ไปทำอย่างนั้นกับเวลเบกได้ยังไง
ครับ เราเป็นทีมที่ดี
ใช่นะเราต้องปฏิบัติตนที่ดี
ครับ เอาเถอะเป็นกลางหน่อยครับอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวของอดีตเด็กแมนยูนะครับก็คือเวสบาว
นะ ครับผม ครับ ก็
ปราการหลังของทีมซันเดอร์แลนด์นะครับ ก็ผู้จัดการทีมนะครับคือ ใครนะ
มา <laughs> ผู้จัดการทีมได้ไงมาตินนีน
มาร์ตินโอนิล ก็
อืม
ยืนยันแล้วนะบอกว่าเวสบาวจะกลับมาอีกครั้งในช่วงหลังปีใหม่
อืม อืมอ๋อยังไม่หายอีกเหรอครับ
ไม่หายสักทีครับก็เวสบาว
อ๋อ
ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่
โอ้มีน่า อืม
ช่วง pre-season ที
อืม่
ไปเตะกับเกาหลี
อืม
ที่ประเทศเกาหลีอ่ะ
ผมนึกว่าเขาขายไปแล้วนะเนี่ยเวบาว
ไม่หาย
มีหน้าช่วงนี้ฟอร์มซันเดอร์แลนด์ไม่ค่อยดีว่าขาดเวบาวนี่
ครับ ครับผม
นะไม่ฟอร์มดีกว่านี้
ครับ
เวบาวยืนคู่กับโอเชีย
ครับ
สุดยอดมากคงจำกันได้
อดีตปราการหลังตัวเก่ง
นะ
ครับอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวของจีนัท
ครับผมจะเป็นจีนัส
ก็คือกองกลางของทีมสเปอร์นะครับ
ตัวลุก ครับผม
ก็ล่าสุดต้นสังกัดออกมายืนยันบอกว่า
ครับ
จะทำการให้ ทีมเจ้าป่า Nottingham Forest ทีมใน
นอตติงแฮมฟอเรสต์
The Championship
ครับผม
ยืมตัวไปอีกจนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้าก็เป็นเวลา
อืม อืม
3 เดือนประมาณนี้เพราะหลังสัญญาฉบับเดิมที่เคยทำกับ Nottingham Forest เป็นระยะ 1 เดือน
อืม
หมดลงไป
อืม
ก็ต่อสัญญาไปอีก
ก็กลับมาก็คง
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้ตัวจริงอย่างนั้นนะโบอันนะขนาดอาเรบายอก็ยังไม่ได้ลง
ครับ ผมว่าน่าจะ <laughs> ปล่อยในช่วงนี้แหละ
อืม
กลับมาแล้วก็ปล่อยไป
ต้องรอดูอีกทีนะครับผมล่าสุดนี้ก็เพิ่งตกรอบไปแคปิตอลวันคัพด้วยนะ
ครับผม ครับ
สุดๆเลยขนาดวันนั้นเอาตัวจริงลงเต็มที่เลยนะสเปอร์นะเอามาที่ข่าวผมอีกข่าวหนึ่งผมลืมไปผมก็เป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูล
ครับ
ครับผมก็ทางด้านของหลังจากที่เป็นแชมป์เก่าเดอะแชมเปี้ยนชิพ เป็นแชมป์เก่า ไอ้นะแคปิตอลวันคัพลีกคัพเก่านะครับผมก็ตกรอบไปแล้วแพ้สวอนซีไป3-1ครับผมแบรนแดน
ครับ
โรเจอร์ครับผมก็ออกมา กล่าวว่าโจโคนะครับผมว่าผลงานนั้นห่วยแตกมาก
ครับ
นะครับผมเล่นก็ไม่ดีไม่สมกับค่าเหนื่อยที่ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นให้ไปแต่ผมออกมาจบว่าเล่นอย่างเงี้ย การันตีไม่ได้เลยว่าคุณจะได้อยู่ในชุดจริงหรือไม่นะ
ช่วงก่อนจะกลับมาเขาก็ยืนยันว่ามีอนาคต
ผมว่า โหมีอนาคตสดใสดีมากผมว่าโจโคกลับไปอยู่ในลีกฝรั่งเศสเหมือนเดิมเลยนะโชว์ฟอร์มดีมากเลยนะตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วนะสุดท้ายแล้วนะ ก็มาเป็นอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับผม เพราะว่าถ้าคิดแล้วว่านักเตะในรุ่นของโจโคอ่ะนะก็ประสบความสำเร็จกันหมดแล้วเนาะ
ครับ
นะ
ก็อยู่กับเชลซี
อยู่กับเชลซีก็คงป่านนี้ก็ยิงคน
ครับ
นะ
ครับ
โอเคอ่ะมาปิดท้ายเช่นเคยนะผมกับโปรแกรมในวันนี้นะครับผมก็มีเริ่มที่ฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์นะครับผมก็
ครับ
วันนี้ครับมีเตะด้วยกัน2กลุ่มนะครับผมก็ 5 โมงเย็นนะผมที่อาคารมินิบุตรนะผมก็เป็นของกลุ่มดีผมก็เป็นอิตาลีพบออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็1
ครับ
ทุ่มครับอาร์เจนตินาพบเม็กซิโกนะครับผมนี่ไปชมกันได้นะครับผม
อาคารมินิวุฒ ครับผม
ใช่นะผมแล้วก็มาที่กลุ่ม B นะผมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับผมก็1
ครับ
ทุ่มครับปานามาพบโมร็อกโกนะผมแล้วก็สเปนพบอิหร่านนะครับผมนี่ก็สนุก
ครับ จะเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ครับแข่งเวลา3 ทุ่มครับก็ยังไงแฟนบอลทีมชาติไทยก็ไปดูได้นะคนไทยเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพนะผมก็
ครับผมใกล้ที่ไหนไปเชียร์ที่นั่น
ใช่นะครับผม
ครับผมแม้ไทยเราจะไม่ได้เตะก็เป็นเจ้าภาพที่ดี
ใช่ผมว่ามันสนุกอยู่แล้วล่ะทุกคู่นะครับผมฟุตซอลนะผม
ครับผม ผมก็ว่าจะไปเหมือนกัน
น่าไป
วันนี้
นะไปดูเลย
ไปซื้อของที่หน้ากกทแล้วก็กลับ
อ๋อเยี่ยมมากครับไปกินส้มตำแล้วก็กลับ
ครับ ครับ
<laughs> โอเคแล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่ครับ ตี 2:30ครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมพบกับทางด้านของกอเทอร์เฟียสนะครับผมแล้วก็มีลีกเอิงฝรั่งเศสครับ
ครับ
ตี 2:45ผมก็เป็นแบรดพบกับเอวิยอง
ครับ
นะครับผมแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมารายงานให้ทราบกันนะครับผมพรุ่งนี้เราอาจจะมีอะไรพิเศษนิดนึงแต่ยังไม่บอก
ครับผม
สำหรับ Rakball Live
ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราผมนั่นคือ RB88 ผมลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง RB88 ครับลุ้นสนุกลุ้นมันนะครับผม
ครับ
RB88 เจ๋ง โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
Rakball Live สวัสดีครับ
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.